กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนครับ มาอัปเดตนะครับผมตัวละครระดับสุลต่านนะครับ ไอ ดี โซของเรานะครับว่าวันนี้นะเราอัปเกรดแล้วก็เติบโตไปถึงไหนกันเล่านะครับผมแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หลายๆคนก็ถามผมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าตัวละครโซเนี่ยนะที่เราจัดมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยพลังเท่าไหร่แล้วก็อยากให้ชำแหละนะในส่วนของรูนในส่วนของกลยุทธ์นะครับทั้งหมดเลยนะว่ามันพลังห้าร้อยกว่าล้านเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างวะแล้วตัวไหนอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับก็นะวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะมาชำแหละหมดทุกภาคส่วนนะครับแต่ก่อนเริ่มกันฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม อี ที แอล Star ราคาถูกนี่แหละครับ Wisdom Top Up เติมถูกตัวเติมปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม อี ที แอล Star ราคาถูกปลอดภัย No Refund ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถกดเติมเกมได้เลยจ้า เกมมาเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามารีวิวแต่ละอย่างนะเดี๋ยวขอรีวิวตัวละครก่อนแล้วก็ค่อยพาไปดูแบบลึกๆนะครับทั้งรูนทั้งกลยุทธ์อะไรแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับมาตรงนี้นะฮะพลังล่าสุดนะครับล่าสุดวันนี้เลยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนนะครับพลังเราเนี่ยไปถึงประมาณห้าร้อยสามสิบเอ็ดล้านแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห คือประเด็นคือกะจะจัด ไอ ดี มาตอนนั้นนะเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อนอะไรแบบนี้จัด ไอ ดี มาแบบเล่นชิวๆเล่นกะเล่นชิวๆไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากขนาดนั้นนะครับมาวันนั้นนะฮะพลังสี่ร้อยยี่สิบล้านมาวันนี้สามร้อยสามสิบล้านพลังขึ้นมาร้อยกว่าล้านนะท่านผู้ชมสำหรับไอดีโซนะฮะมาตรงนี้ฮะหลังจากที่จัดซื้อมานี่เราก็ชำแหละหลายส่วนนะครับรวมถึงน้องเดลนี่จัด skill จัดอะไรให้นะฮะแล้วก็อัปเกรดตัวละครนะฮะทำกิจกรรมใหม่กิจกรรมนั่นนี่นู่นนี่นั่นประมูลประมูลเพชรอะไรแบบนี้อัปเกรดมาวันนี้ครับห้าร้อยสามสิบล้านแล้วค่อนข้างที่จะไปไวมากๆมาครับแต่ละตัวเดี๋ยวมารีวิวกันนะว่าพลังแต่ละตัวเนี่ยพลังเท่าไหร่บ้าง ตรงนี้ครับเด็กดอกนะฮะร่าง UR นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่พลังเยอะที่สุดหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนน่าจะเยอะสุดอ่าได้เยอะที่สุดแล้วนะอ่ายึดตักพลังลบนะพลังเยอะที่สุดแล้วนะสำหรับเด็กดอกร่าง UR ของเราห้าดาวม่วงพลังเก้าสิบล้านนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอ่าสี่ดาวอ่าสาอ่าหกดาวนะครับตัวของอ่าชุดเกราะอ่าตัวของชุดจักรกลอันนี้นะฮะก็จะเป็นชุดเกราะจักรกลนะสังคชื่ออ่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะครับ แบบเน้นๆนะตรงนี้ที่เหลือก็การ์ดบงการ์ด buff นะครับ เอช พี สามแถว นะครับแล้วก็ เอช พี ธรรมดาอีกสองแถวนะใส่แบบเบิ่มๆนะออฟรองก็เป็น เอช พี เน้นๆสามอันนะครับส่วนอันนี้ก็อัตราต้านทานสี่อันไอ้สามอันผลต้านทานหนึ่งอันออฟรองก็เป็น เอช พี สามอันนะครับก็ยังขาดอีกหนึ่งอันอันนี้ไม่ได้รีอะไรมากแค่นี้ก็ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วนะ <laughs> ตรงนี้นะครับใส่เป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ก็เป็นอัตราลด damage ลด damage โบนัสโบนัสลด damage โบนัสนะออฟรองเป็น เอช พี สามแถวนะครับใส่แบบนี้เลยสำหรับตัวเด็กดอกนะในส่วนแผ่นทักษะเด็กดอกนี่ก็เออเราดันมาเป็นเวลแปดเวลแปดนะเวลแปดมีอะไรใส่อันนั้นนะแผ่นแทงทะลุแผ่นแทงทะลุนะครับกำแพงแข็งนะเพราะในส่วนของเด็กดอกเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรมากกับทีมอยู่แล้วนะเพราะว่า damage น้องมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ใส่เท่าที่มีมาครับตอนนี้ก็เป็นแพสสิบสามนะตัวที่สองครับโกยเสือแพสสิบสามนะมาตรงนี้ต่อยอดจากโซนะครับก็พลังอยู่ที่แปดสิบเก้าล้านแล้วนะเกือบเก้าสิบล้านนะเป็นพลังที่เยอะที่สุดอันดับสองนะหกดาวห้าดาวม่วงมาตรงนี้ครับก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์นะครับ เอช พี นะเบิ่มเบิ่มกันไปเลยนะครับมีเลือดประมาณสี่สิบสามล้านนะฮะ เอช พี เปอร์เซ็นต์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 นะครับการ buff ก็เป็น เอช พี เอช พี โบนัสต่อสู้นะครับมาตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องหาอันใหม่ลีมันสวยกว่านี้นะตอนที่ตัวของอ่าไอราชาใต้ดินมานะซึ่งอันนี้ผมเราก็ไม่ได้รีบนะค่อยๆหากันไปมาตอนนี้ก็อัตราต้านทานอัตราต้านทานอัตราต้านทาน เอช พี ออฟรองเป็น เอช พี นะครับเปอร์เซ็นต์สองแถวนะส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์สามแถวนะครับแล้วก็มีลด damage โบนัสนะเพิ่ม damage โบนัสสองอันแล้วก็มีอัตราโล่คุ้มกันเพิ่มเติมเข้าไปนะครับส่วนแผ่นรักษาก็ใส่มาเป็นเวลเจ็ดเวลเจ็ดเวลแปดนะครับมาตอนนี้เวลแปดเวลแปดเวลแปดนะใส่เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโกยสื่อนะจ๊ะตัวต่อไปนะครับพระเอกของเรานะตัวของอัศวินจักรร่างนี้ UR พลังแปดสิบเก้าล้านครับใกล้จะห้าดาวม่วงแล้ว นะครับก็เป็นอาวุธเฉพาะสามดาวนะฮะมาที่เวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมาตรงนี้ก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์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 นะครับใส่แบบเป็นเน้นเลยเลือดล้วน นะส่วนการ buff นะครับก็เป็น เอช พี สามแถวนะครับส่วนออฟรองก็เป็น เอช พี สี่แถวเป็นเปอร์เซ็นต์สี่แถวเลยนะครับมาตรงนี้อัตรา critical อัตรา critical เอช พี ผลต้านทานนะครับออฟรองก็เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์สามแถวครับพร้อมกับตัวเองได้รับ damage ไม่ติด cri ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้อ่าที่ได้รับนะครับมาชิ้นนี้อัตรา damage สามแถวนะฮะ เอช พี หนึ่งแถวนะออฟรองก็เป็น เอช พี สามแถวนะครับเป็นแบบนี้เลยส่วนแผ่นทักษะนะครับเราก็ใส่มาเป็นแผ่นแทงนโลเวลแปด สามอันนะครับมีแผ่นกำลังหนึ่งอันแผ่นกำลังสามอันนี่หนึ่งอันแผ่นกำลังสามอันนะครับแล้วก็แผ่นแทงทะลุสามอันนะครับใส่เป็นเวลแบบเวลแปดหมดเลยนะถ้าดันสักห้าดาวม่วงเนี่ยก็น่าจะเป็นเกือบเกือบเก้าสิบล้านได้นะสำหรับตรงนี้ ต่อมาครับตัวที่สี่นะฟุบุกิร่าง UR นะสองพันสิบสองนะมาตรงนี้พลังอยู่ที่แปดสิบแปดล้านครับมาตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับอุปกรณ์แบบเน้นๆโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะครับแล้วก็ damage cri หนึ่งชิ้นใส่มาแบบแจมๆนะครับมาตรงนี้โบนัสต่อสู้สามแถวนะครับออฟรองค่อนข้างที่จะสวย ที่สุดใน ไอ ดี แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คัดมาแบบจัดเต็มเต็มคาราเบลนะ พลังโจมตี สี่ แถวนะครับ เวลเก้าเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำหมดเลย มาชิ้นนี้อัตรา critical สาม แถวนะครับ พลังโจมตี สาม อัน แล้วก็โดน damage ทีม หนึ่ง อันนะครับ แบบเบิ่มๆ ชิ้นนี้ก็อัตราด้วย damage สอง อัน พลังโจมตี สาม แถวนะด้านล่างนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดา damage โบนัสโจมตีเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟุบุเกะใส่สดุมีนะ ตัวนี้ไม่ได้รีเพิ่ม ต่อมาครับ ราชาซีฟู้ดนะฮะ พลังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านครับ แปดสิบเจ็ด ล้านมาตรงนี้ก็จะเป็นอ่า อุปกรณ์นะครับพันพลังโจมตีนะครับเปอร์เซ็นต์สี่อันนะครับ ก็จะเป็นแบบโจมตีเบิ่มๆสี่อันแบบนี้เลยนะครับ เป็นพลังโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ เน้นเลยนี่โจมตีเปอร์เซ็นต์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 นะครับ เป็นแบบนี้ ส่วนการ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้ สาม แถวนะครับ ออฟลองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สามอันนะ มาชิ้นนี้ก็จะเป็นอัตรา critical สามอัน อัตราต้านทานหนึ่งนะครับ แล้วก็พลังโจมตีสาม สามโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะสามแถวนะครับโจมตีธรรมดาหนึ่งแถว ชิ้นนี้อัตรา damage สองอัน พลังโจมตีออฟลองเนี่ยเป็นพลังโจมตีสี่แถวเลยนะครับ แบบเบิ่มๆเลย เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่ได้รีแล้วนะครับ เท่านี้สุดแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ เป็นพวกอาชูราคาบุโตะอะไรแบบนี้เราก็ต้องไปหาต่อในอนาคต มาครับอีกตัวหนึ่งนะตัวสุดท้ายนะครับที่พลังโจมตีเพิ่มเพิ่มเพิ่มเยอะๆนะ ก็จะเป็นยุงนะ แปดสิบหกล้านครับมาจังหวะนี้ แล้วก็เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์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 นะครับในส่วนของยุงนะร่างนี้เป็นหกดาวม่วงหมดแล้ว มาชิ้นนี้ครับโบนัสต่อสู้โบนัสต่อสู้นะออฟลองเป็นพลังโจมตีสามแถวนะครับ มาชิ้นนี้อัตรา critical อัตรา critical ครับพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีอ่าอันนี้ไม่ได้รีแล้วนะจริงๆมันไม่ได้ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าเราขี้เกียจรีแล้วนะครับเพราะว่าเราเอาตัวของการ buff พลังให้กับฟุบุกิแบบสวยๆไปแล้ว อันนี้ก็ใส่เท่าที่มีนะไม่ได้รีบอะไรมากเพราะว่าแค่นี้ก็ไม่มีใครเล่นกูแล้ว <laughs> โอเคพลังล่างพลังโจมตีสามแถวเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เพิ่มเป็นโบนัสลดเป็นโบนัสตามนี้นะครับแล้วก็แผนทักษะก็อ่าเวลแปดเวลแปดเวลแปดนะครับมาชิ้นนี้เวลแปดเวลแปดนะตัวของอ่าราชาซีฟู้ดเวลแปดเวลแปดเวลเจ็ดนะครับเวลเจ็ดเวลเจ็ดเวลแปดนะอันนี้เราไม่มีเขาเรียกว่าแผ่นภายในนะกำลังภายในเนี่ยเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่เป็นเวลเจ็ดนะเดี๋ยวอนาคตก็เอาเป็นเวลแปดนะครับมาชิ้นนี้ก็เป็นฟุบุกินะเวลแปดเวลแปดเวลแปดนะครับเอาไปจากเจนอสชัดๆตัวนี้ก็แผ่นทักษะนรกนะเราโยกมาจากเจนอสนะครับแล้วก็แผ่นกำแพงของเวลแปดหมดเลยในส่วนของฟุบุกินะครับก็เป็นประมาณนี้นะซึ่งถ้าพลังจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ก็จะเป็นไอ คือเราเอาแผ่นทักษะอัปเกรดเนี่ยไอตัวของราชาซีฟู้ดก็ได้นะครับก็จะพลังเพิ่มมากกว่านี้นะน่าจะไปถึงประมาณห้าร้อยสี่สิบล้านได้แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งครับเป็นสาย speed นะครับซอมบี้เหมียนของเรานะครับพลังแปดสิบล้านนะฮะก็จะเป็น อ่า เอช พี นะครับแล้วความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับก็เร็วสุดในในเกมแล้วนะครับเป็น stat ที่เร็วสุดในเกมแล้วนะครับก็เป็นโจมตีความเร็วนะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะเร็วสุดในเกมนะครับมีตัวของความเร็วที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับมาตรงชิ้นนี้ก็จะเป็นโบนัส speed สามแถวนะครับด้านล่างเป็นโบนัสต่อสู้อ่าโจมตีนะครับแล้วตอนนี้ก็อ่าหกดาวม่วงนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวของโซนิกร่าง UR เนี่ยมันจะเข้ามาแทนนะใน meta ตอนนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นการ buff ปีศาจนะซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะสำหรับสำหรับการ buff ปีศาจสายสายความเร็วนะมาชิ้นนี้ก็อัตรา critical สามอันนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะสวยเพราะว่าโยกมาจากแฟลชประกายแสงนะครับดูจากออฟแล้วแล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นเพิ่ม damage โบนัสนะครับแบบเบิ่มๆนะฮะก็โยกมาจากพวกสาย damage ทั้งหลายที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะและนี่ก็เป็นตัวละครครับรวมๆที่เรารีวิวทั้งหมดเจ็ดตัวนะฮะแบบอัดเต็มแน่นๆเลยนะหกดาวม่วงแน่นๆทั้งหมดเลยนะส่วนตัวอื่นก็แบบ อ่าของดาวอะไรอย่างเงี้ยก็ลดหลั่งกันไปนะครับตามทรัพยากรที่เรามีนะก็ไม่ได้รีวิวนะหลักๆจะเป็นเจ็ดตัวละครนี้ที่มีการสับเปลี่ยนกันตลอดนะจะเป็นสายถึกสายความเร็วแล้วก็มีเล่นทั้งหมดเจ็ดตัวนี้นะครับแบบของครบแล้วแล้วก็ต่อมาฮะในสิ่งที่คนที่อยากเห็นมากที่สุดใน ไอ ดี ของ ไอ ดี โซนะของเราว่าโหดขนาดไหนนะมาตัวนี้กลยุทธ์นะครับค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยสำหรับกลยุทธ์นะซึ่งอันนี้ผมก็มีแผนที่จะดันเพิ่มมาอีกให้มันเจ็ดดาวให้หมดนะครับก็ต่อจากที่โซทำไว้นะก็ค่อนข้างเพิ่มเยอะเลยเพราะว่าตอนนั้นกลยุทธ์เนี่ยที่เราถอยดีมาเนี่ยจะมีพวกเจ็ดดาวเนี่ยประมาณ ประมาณ สี่ห้า skill นะซึ่งอันนี้เราก็อัพจากหกดาวเป็นเจ็ดดาวค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวของอ่าแผ่นกลยุทธ์ลงมือนะครับก็จะเป็นการเพิ่มจิตลบของฮีโร่ก็หกดาวแล้วมาตอนนี้สะท้อนนะของฮีโร่ก็เจ็ดดาวตันแล้วนะครับปีศาจก็ใส่มาเป็นสาหัสนะครับวันนี้ก็เพิ่ม damage นะเพิ่มกระหน่ำของตัวละครสายปีศาจนะครับแล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นรักษานะฮะก็ใส่มานะครับหกดาวนะเจ็ดดาวหกดาวนะซึ่งถามว่าจริงๆอันนี้มันใส่อะไรได้บ้างมันก็น่าจะใส่เป็นพวกไอ้นี้ได้นะครับเนี่ยเป็นแผ่นรักษาตื่นเต้นได้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของตัวอ่าค่าเขาเรียกว่าค่าจิตลบนะครับเหมือนคล้ายๆกับของฮีโร่แต่ว่าผมไม่ได้ทำไว้นะต้องใช้เวลาทำอีกนะจริงๆมันทำได้แหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะฮะเนี่ยยังไม่ทำจริงอัพได้อัพได้อยู่นะอัพได้อยู่นะครับน่าจะได้ประมาณห้าดาวนี่แหละนะห้าดาวขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปทำอีกทีละกันนะครับมันตรงนี้อ่าเนี่ย เนี่ยมันห้าดาวขึ้นไป อ่ะในส่วนอาวุธครับใส่มาเป็นความเร็วนะครับเพราะว่าซอมบี้แมนก็เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อัพมาเป็นเจ็ดดาวนะครับตันแล้วในส่วนตัวอ่ากลยุทธ์สุดไวนะเพิ่มความเร็วนะครับตันแล้วแล้วก็จู่โจมนะครับอันนี้ก็ใส่มาสำหรับแฟลชประกายแสงรอบที่แล้วนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นฟูบุกินะแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเพราะว่าขี้เกียจมาเปลืองทรัพยากรนะนะครับในส่วนของตัวเพิ่มพลังโจมตีนะซึ่งจริงพลังโจมตีเนี่ยมันเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเจ็ดดาวเนี่ยเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยโคตรเยอะเลย นะครับแผ่นต่อสู้ก็ใส่มาเป็นเวลเจ็ดเวลหกนะฮะมาตรงนี้เป็นแผ่นหยดนะไอแผ่นกลยุทธ์หยดก็ฟื้นฟูค่า เอช พี เวลาเคลื่อนไหวนะครับตามปกติของสายต่อสู้ อันนี้ก็เจ็ดดาวนะครับแผ่นระเบิดเจ็ดดาวแล้วแผ่นป้องกันตัวหกดาวแล้วในส่วนผลพลังก็มีสนับสนุนเจ็ดดาวนะครับแล้วก็เป็นตัวของลบพิฆาตนะฮะดูดเลือดหกดาวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยฮีโร่เนี่ยผมมีการปรับเปลี่ยนในตัวของอ่าแผ่นทักษะกลยุทธ์เลือดเย็นซึ่งเลือดเย็นเราเนี่ยก็เจ็ดดาวเหมือนกันนะอันนี้ก็เจ็ดดาวแล้วนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เวลาที่จะเล่นสายเบิ้ลอ่าสายเร็วกว่าแล้วก็เล่นสายเบิ้ลกลยุทธ์นะครับเบิ้ล skill อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้นะฮะตามที่เราต้องการนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ครับล่าสุดก็อ่าอันนี้เร็วๆนะเดี๋ยวเอาเร็วๆนะเวลสี่เวลสี่เวลสี่ตันหมดแล้วนะครับมาตรงนี้เวลสี่นะฮะแล้วตรงนี้ก็เวลห้านะครับเวลสี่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 ตันหมดแล้วนะครับแล้วก็อ่าตัวของหิน นะฮะหินมาตรงนี้อัญมณีต้านทานครับลด damage โบนัส rune นะฮะอัพเต็มแล้วเวลเจ็ดนะครับอันนี้แผ่นอัญมณีปอด damage เวลเจ็ดนะครับมาอัญมณีบุกโจมตีอันนี้เดี๋ยวต้องอ่าเวลสามนะครับเดี๋ยวต้องไปดันเพิ่มมาตรงนี้ก็อันนี้เวลสี่นะสี rune แดงก็เวลสี่นะอัญมณีเวลสี่เวลสามนะครับมาตรงนี้ ส่วนตัวของอ่า ตัวของสนามแมลงบิดนะครับก็เป็นเวลสี่นะครับแล้วก็ใส่ rune ขาวเวลเจ็ดเวลเจ็ดนะครับก็ตันแล้วเหมือนกันทั้งทั้งกันชนทั้งอัญมณีคืบหน้านะเวลเจ็ดทั้งคู่นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับหัวใจก็เป็นแม่นยำเวลเจ็ดนะฮะตันแล้วแล้วก็อัญมณีแย่งชิงครับอันนี้ก็เพิ่ม damage ลาประลองนะเป็นสีสีทองสีเหลืองนะครับก็เวลสองอยู่ก็เพิ่งเริ่มทำนะครับก็น่าจะเติบโตได้อีกกว่านี้นะครับถ้าดันพวกนี้ครบครบเวลเจ็ดก็รวมๆไปน่าจะพลังจบที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยหกสิบล้านได้นะครับก็ต้องรอดูในอีกทีในอนาคตนะสำหรับการอัปเกรด ไอ ดี Soul แล้วก็การเติบโตอีกทีนะครับและนี่ครับก็เป็นการรีวิวภาพรวมครับ ไอ ดี Soul Easyman นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเติบโตมาเยอะมากๆครับหลังจากที่ถอยดีมาจากพลังสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้าร้อยสามสิบล้านแล้วนะครับแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ